ดูข้อ 6 กันครับน้อง อ่านโจทย์เลยครับ ผลคูณของจำนวนจริง x ทั้งหมดที่สอดคล้องกับสมการ 2x ยกกำลัง log x เท่ากับ 8 ยกกำลัง log 16x คือข้อใด สำหรับข้อนี้ก็เป็นการใช้ความรู้ของเรื่อง การแก้สมการลอการิทึมนะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญที่เรานำมา ใช้ในการแก้สมการ นะครับ ตรงนี้ มาดูกันเลย จากโจทย์เราก็มาดูสมการที่กำหนดให้นะครับ 2x ทั้งหมดยกกำลัง log x มีค่าเท่ากับ 8 ยกกำลัง log 16 ตอนนี้มันยังอยู่เป็นรูปเลขยกกำลังอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งอาจจะดูยากนิดนึง เพราะฉะนั้น พี่จะเทค ล็อกฐาน 10 เข้าทั้งสองข้างนะครับ ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น น้องก็เทคล็อกของตัวที่อยู่ในนี้นะครับ คราวนี้ทำไงต่อ ก็ต้องใช้คุณสมบัติของล็อกนะครับ คุณสมบัติของล็อกคืออะไร ล็อก b ยกกำลัง c ฐาน a เราสามารถนำเลขชี้กำลังออกมาได้ครับเป็น c log b ฐาน a ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าพี่มองตัวนี้ให้เป็น b และพี่มองด้านบนให้เป็น c อันนี้ก็เหมือนกัน พี่ก็สามารถ ดึง log x ลงมาได้ใช่ไหมครับ อันนี้ต่อเลยนะครับ เป็น log x คูณกับ log ของ 2x มีค่าเท่ากับ log 16 ก็ลงมาใช่ไหมครับ log 16 คูณกับ log ของ 8 นะครับ คราวนี้มาดูกันต่อ จากตรงนี้เราจะทำไงต่อดีครับน้อง x อยู่ส่วน x แล้วตัวเลขอยู่ส่วนตัวเลข จากตรงนี้เราก็ต้องใช้คุณสมบัติของล็อกแก้ต่อใช่ไหมครับ ไม่งั้นเราเพื่อที่จะหาคำตอบ เราต้องการหา x เราก็เลยต้องพยายามแยก log x ออกมาก่อนใช่ไหมครับ ตรงนี้ มาดูต่อเลย ก็ต้องใช้คุณสมบัติต่อนะครับว่า ที่จะเขียนคุณสมบัติไปเรื่อยๆนะครับ จะได้แบบน้องจะได้ดูเป็นขั้นๆไปเลย คุณสมบัติคือ ล็อกของ ab ผลคูณเท่ากับล็อกของผลบวกนะครับ ล็อก b ใช่ไหมครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าพี่มองตรงนี้ให้เป็น a มองให้เป็น b พี่ก็แยกออกได้ใช่ไหมครับ ว่าคืออะไร กลายเป็น log x คูณกับ log 2บวกด้วย log x ต่อไปมาดูกัน เขียนไว้ก่อนก็ได้ ต่อไปพี่จะเขียนตัวด้านขวาของสมการนี้ ให้อยู่ในรูป2ยกกำลังนะครับ16คือ2กำลัง4 8คือ2กำลัง3นะครับ พอตัวนี้เป็นเลขชี้กำลังใช่ไหมครับ พี่ก็ดึงลงมาด้านหน้าได้ ลงมาด้านล่างได้นะครับ แล้ว log x คูณกับ log 2บวกด้วย log x เท่ากับ ดึงนี้เป็น4 log 2ดึงตรงนี้ลงมาเป็น3 log 2นะครับ ทำต่อ log x คูณกับ log 2บวกกับ log x ตรงนี้รวมกันเป็น12 log 2ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมครับ คราวนี้พี่ก็คูณกระจายไปเลยเป็น log x ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย log 2คูณกับ log ของ x มีค่าเท่ากับ12 log 2ทั้งหมดกำลัง2เอ๊ะตรงนี้เจออะไรแล้ว รู้สึกไหมถ้ามองตัวนี้ให้เป็น a อันนี้ก็จะเป็น a กำลังสองบวกกับค่าคงที่คูณกับ a เท่ากับค่าคงที่ มันก็อยู่ในรูปสมการกำลังสองใช่ไหมครับ ตรงนี้ ก็แก้ต่อได้นะครับ ย้ายมาฝั่งเดียวกัน คราวนี้พี่ก็จะแยกตัวประกอบนะครับ นี่ก็เป็น log x นี่ก็เป็น log x คราวนี้มาดู ถ้าตรงนี้จะเกิดเทอม log 2 ตรงกลางได้ ทั้ง 2 อันก็ต้องมี log 2 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะมีกำลัง2 ต่อไปเราพยายามมา factor 12 ลบ 12 ทำยังไงให้ตรงกลางกลายเป็นบวก 1 ได้ ก็ต้องเป็นบวก 4 กับลบ 3 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้ว่า log x ของพี่มี 2 ตัวคืออะไร คือ 3 log 2 และ 4 log 2 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ x ของพี่มีค่าเท่าไหร่ คราวนี้ ก็กลายเป็น 10 ยกกำลัง 3 log 2 อันนี้ต้องเป็นหรือนะครับ ขอโทษที เป็นพร้อมกันไม่ได้ หรือ 10 ยกกำลัง 4 log 2 นะครับ อันนี้แตกได้เป็น 10 กำลัง 3 คูณกับ เอาขึ้นไปดีกว่า ง่ายกว่า เป็น 10 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 3 ใช่ไหมครับ หรือ 10 ยกกำลัง log 2 ทั้งหมดกำลัง 4 เพราะว่าเราเอาเลขที่คูณด้านหน้าของ log นี้ขึ้นไปเป็นเลขชี้กำลังได้ ใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะใช้คุณสมบัติต่อนะครับ คุณสมบัติของ log มันจะมีคุณสมบัติหนึ่งที่บอกว่า a ยกกำลัง log b ฐาน a ตัวนี้จะออกมาเป็น b นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้แล้วว่าอะไร เราได้แล้วว่า x นี่มีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง log อะไรครับ 2กำลัง 3 คือ 8 ฐาน 10 ใช่ไหมครับ หรือ x ยกกำลัง x เท่ากับ 10 ยกกำลัง log โอ้ขอโทษที ตรงนี้นะครับ อันนี้ต้องเป็นลบ4ใช่ไหมครับ2ยกกำลังลบ4 1ส่วน16แต่ตรงนี้มันคือล็อกฐานอะไรมันคือล็อกฐาน10ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องก็ดึงลงมาได้ว่า x เท่ากับ8หรือไม่ก็ x เท่ากับ1ส่วน16นะครับ แก้พวกนี้คำตอบอาจจะเกินได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลองเช็คคำตอบดูว่าเป็นจริงหรือเปล่า นะครับ เราก็ลองมาเช็คคำตอบดูใส่เข้าไปในสมการแรก อันนี้เป็นจริงหรือเปล่านะครับเราก็ลองมาเช็คดูเลย ถ้า x เท่ากับ8น้องจะได้ว่า2คูณ8ยกกำลังล็อก8ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น16ยกกำลัง ล็อก8ใช่ไหมครับตรงนี้ คราวนี้เรามาดูต่อ พี่อยากจะทำยังไงให้มันได้เป็นด้านขวาคือ8ยกล็อกกำลังยกกำลัง ล็อก16ใช่ไหมครับถ้าพี่ลองมองดู พี่จะเขียนเป็น2ยกกำลัง16คือ2กำลัง4ใช่ไหมครับ อันนี้ต่อยกกำลังด้วยล็อก8แต่พี่อยากให้มันเหลือ2กำลัง3ด้านในพี่ก็ต้องคูณออกเท่าไหร่4ส่วน3ใช่ไหมครับ แล้วก็กำลังล็อก8พี่ใช้ว่าตรงนี้ก็เป็น8ใช่ไหมครับยกกำลังอะไร4ส่วน3ล็อก8ตอนนี้เราก็ใช้คุณสมบัติต่อได้ตบเลขยกกำลังขึ้นไป เป็น8ยกกำลังล็อก8ยกกำลังล็อก4ส่วน3 8ยกกำลังล็อก4ส่วน3คืออะไร8คือ2กำลัง3ใช่ไหมครับคูณกับ4ส่วน3ก็ตัด ก็ออกมาเป็น16เพราะฉะนั้นตัวนี้ของพี่จะได้ออกมาเป็นอะไรครับ ออกมาเป็น8ยกกำลังล็อก16ซึ่งก็เท่ากันนะครับ เพราะด้านขวาเป็น8ยกกำลังล็อก16เพราะฉะนั้น x เท่ากับ8ก็คือใช้ได้ นะครับ คราวนี้มาเช็คตัวต่อไปคือ x เท่ากับ1ส่วน16น้องก็จะได้ว่า2คูณ1ส่วน16ยกกำลังล็อก1ส่วน16ใช่ไหมครับ อันนี้อาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นทำต่อทำลักษณะเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ได้เป็น1ส่วน8ยกกำลังล็อก1ส่วน16ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไม่ยากเลย1ส่วน8เขียนใหม่เป็น8กำลังลบ1ได้ใช่ไหมครับ ล็อก16เขียนใหม่1ส่วน16เป็น16กำลังลบ1ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือ8ยกกำลังล็อกลบล็อก16กำลังลบ1พี่ก็เอาเลขยกชี้กำลังของพี่ลงมา ก็กลายเป็น8ยกกำลังลบลบ1คูณกับล็อก16ซึ่งออกมาเป็น8ยกกำลังล็อก16พอดีเลยใช่ไหมครับ ซึ่งก็ตรงกับทางขวาของสมการ ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ซึ่งมันก็คือ8ยกกำลังล็อก16เพราะฉะนั้น x ที่มีค่าเท่ากับ1ส่วน16ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า8และ1ส่วน16นะครับ ก็จะเป็นคำตอบ ของสมการนี้นะครับ 2x ยกกำลังล็อก x เท่ากับ8ยกกำลังล็อก16พี่ก็เลยได้ว่าผลคูณของรากคืออะไรก็เอา2ตัวนี้มาคูณกันใช่ไหมครับ รากก็คือคำตอบของสมการนะครับ ก็คือ8คูณกับ1ส่วน16คำตอบก็คือ1ส่วน2หรือมันก็ 0.5 นะครับ ราก2ตัว8คูณ16 1ส่วน16ก็เป็น1ส่วน2เพราะฉะนั้นเราไปดูคำตอบของสมการกัน ว่ามีหรือเปล่า1ส่วน2ก็ตอบข้อขอไข่นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ เรามาทบทวนความรู้ที่ใช้ในข้อนี้กัน ข้อนี้ก็คือ น้องต้องพยายามใช้คุณสมบัติของล็อกในการแก้ สมการนี้ออกมานะครับ สุดท้ายน้องก็จะสามารถจัดล็อกได้ในรูปของสมการกำลังสองและแก้หาค่า log x ออกมาได้เป็น2ค่า น้องก็จะได้ค่า x ออกมาเป็น2ค่านะครับ แล้วก็นำไปเช็คว่า ค่า2ค่านั้นเป็นคำตอบของสมการจริงหรือเปล่านะครับ ครับแต่สำหรับข้อนี้ถ้าเรามอง8เรามองว่า8กับ10 1ส่วน16เป็นคำตอบนะครับ มันไม่มีกรณีที่มันจะตัวใดตัวหนึ่งจะใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า ถ้าตัวใดตัวหนึ่งใช้ไม่ได้คำตอบจะต้องเป็นไม่1ตัวไม่เป็น8ก็เป็น1ส่วน16ซึ่งไม่มีในช้อยแสดงว่าทั้ง2ตัวต้องใช้ได้ เพราะว่าคูณกันออกมาจะเท่ากัน1ส่วน2พอดีนะครับ ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ข้อนี้